สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Toilet Tower Defense นะครับวันนี้อัปเดต patch episode เจ็ดสิบเจ็ด นะครับมีตัวเข้ามาใหม่ สาม ตัว ที่แบบว่าตึงๆเลยคัดมาให้แล้วตัวแรกเลยซ้ายมือตัวเติมอีกแล้วสองตัวนี้เป็นเจ้า Juggernaut กับเจ้า G-Man ห้าจุดศูนย์ บอกเลยว่าทำไวมากเลยนะไม่คิดว่าจะเข้าไวขนาดนี้แล้วก็ Juggernaut เนี่ย อ่าตอนแรกคิดว่าเป็น Ultimate นะแต่เข้ามาเป็นระดับแบบว่า Exclusive เติมเงินแบบว่าสายเปย์แก้วต้องเติมแล้วก็ดูโมเดลก็ถือว่าทำไวนะทำไวทำไวแต่ตอนจริงๆอยากให้มาแบบโมเดลแบบเจ๋งๆเลยแบบว่าพิถีพิถันแล้วมาแบบเป็น Ultimate นะ แล้วก็ตัวนี้บอกเลยว่า Angelic Guardian Ultimate ใหม่ครับ Coming Soon ยังไม่เข้านะจะเข้ามา แบบว่าใน rank มันจะมี rank พี่ว่านะ rank พี วี พี อ่ะมี top หนึ่งถึงสามร้อยน่าจะได้นะครับและคิดว่าน่าจะเป็นรายเดือนด้วยไม่น่าจะเป็นรายวันไม่น่าจะเป็นรายอาทิตย์ก็คือเดือนละสามร้อยตัวแต่ถ้าอาทิตย์ละสามร้อยตัวเนี่ยเดือนหนึ่งก็จะเกิดแล้วนะพันกว่าก็ถือว่าจะราคาตกมากเลยแล้วโมเดลก็แบบว่าโคตรกึ๋มโคตรเด๋อ <laughs> โมเดลแบบว่าโมเดลไม่สวยอ่ะจริงๆ ใครว่าไงอ่ะไม่เหมาะ Ultimate เลยอะโมเดลโคตร epic เลยดูดิ โอเคโคตรกึ๋มจัดเลยเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าสามตัว เออเราจะเล่นตัวนี้นะอ่าไหนนะนี่นะอันนี้ก็คือเข้ามาอยู่ในตู้สุ่มเหรียญนะครับอันนี้นะเป็น Strider นะเป็นตัว Strider นะเป็นพวกเรานะอันนี้นะเรา shiny เลยพี่ก็คัดมาละไอ้พวกนี้ก็คัดเป็น shiny มาเล่นเลยนี่นะเจ้า shiny บอส G-Man นะครับผมแล้วก็ Juggernaut ปะไปดูในเอเลสดีกว่าว่าสามตัวนี้จะมีอ่า skill อะไรบ้างจริงๆปะ มาเลยครับอยู่ในเอเลสหมดเรียบร้อยนะครับผมตัวแรกเอาอะไรดี อยากได้ตัวอะไรดีพี่ไม่เอาแอตโต slow มาพี่ขอใช้เป็น Juggernaut เลยได้ไหมพี่สามร่าง Juggernaut ปะ แบบเห็นด้วยตาพร้อมกันโอ้โห เดี๋ยวก่อน โอ้โหโคตรใหญ่แต่ทำไมคือแบบอยากรู้อยากรู้จริงเลยคนที่ทำ T-pose อะทำไมต้องทำโมเดล T-pose ด้วยพี่ว่าไม่น่าจะน่าใช่คุณอีวานะแต่ตัวใหญ่ไป พี่เป็นดิวมังกรมะเนี่ยโคตรใหญ่ บิ๊กบึ้มไปโอ้โห คือใหญ่ใหญ่กว่าร่างร่างปกติอีกนะคือแบบ พี่บิ๊กบึ้มเลยฮะพี่โคตรบึ้มเลย มาดูนี้มี damage อะไรบ้าง มีแบบว่า base range นี่คือแบบไอ้ base range นี่คือแบบว่า เป็นระยะเหมือนระยะระเบิดเหรอ ระยะเหมือนแบบแอตโตใช่ไหมแล้วมัน slow ห้าสิบห้าด้วยมาดูดีว่าความ slow เป็นไง damage ค่อนข้างวางถูกนะวางสี่ร้อยต้นเกมได้เลยครับตัวนี้ แล้วก็อัพถูกนะเอ้ยตัวนี้เป็นตัวต้นเกมได้นะ มาอัพเกรดปะ โอ้ toilet slow ร้อยหนึ่งเหรอไม่ใช่ไม่ใช่นะอันนี้ชอบขึ้นผิดนะปาอัพเกรด โอ้แล้วเป็น เอ แอล อี ด้วยประเด็นคือเป็น เอ แอล อี ด้วย เอ แอล อี สี่หมื่นแปดพันเนี่ยโอ้โหแต่เฮ้ยถ้า เอ แอล อี สี่หมื่นแปดนี่โกงอยู่นะแต่ข้อเสียคือแบบว่าโอ้ แขนแอตโตโคตรใหญ่อะข้างหลังอะดูดิอัพเกรดดูจัดเลยไปเลเวลสามเลย โอเค เลเวลสามมี slow ยังไม่มี slow นะ ดูโจมตียืดโด <laughs> ถ้าโจมตีคือแบบเท่เลยโมเดลไอเนี้ยเฮ้ยถ้าโจมตีคือแบบโคตรเท่เลย เฮ้ยพี่ชิป โหพี่ชิปโจมตีคนเดียวเลย นี่ Juggernaut ดิให้ Juggernaut โจมตี Damage เป็นอะไรอะมองไม่เห็นอะ เผาแต่รู้ว่าเผาอ่ะเลเซอร์วงนี้คือเลเซอร์นะวงวงที่สองนะวงแรกคือ เอ แอล อี ใช่ไหม แล้วก็ตอนแรกนึกว่ามันขาขาดนี่ย่อครับขาลอยขาลอยด้วย เฮ้ยก็ทำไปเล่นก็ใช้ได้อยู่นะเอาเกรดไป ปึ๊บ cooldown ตันอยู่ที่ สองจุดห้า นะ อัปเดตเอ้ยอัปเกรดอ่าระยะอยู่ที่สี่สิบตอนนี้เฮ้ยตอนนี้คือ เอ แอล อี หายเหรอ ทำไมอ่ะเลเวลสี่ เอ แอล อี หายไปไหนอ่ะ ลองดูใช่เลเวลสี่ไม่มี เอ แอล อี ไม่มี เอ แอล อี เห็นไหมตัวข้างหลังไม่โดนเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมตัวข้างหลังไม่โดน เลเวลสี่ไม่มี เอ แอล อี นะทำไมอ่ะ เอา เอ แอล อี ออกเหรอ ปังงั้นเลเวลห้า เลเวลห้าเฮ้ยดูดูนี่เหมือน Predator เลยอ่ะใครรู้จัก Predator ไหมใครดูไหมหนังเอเลี่ยนอ่ะดูโมเดลเฉาะเข้าไป <laughs> ก็เหมือนโปเฉาะเท่ว่ะมันไม่ทำเป็นเป็น ultimate เฮ้ยมันมันแบบว่า มันดึงเหรอ มันเป็น Drillman เหรอเอ้ย เวอร์ทำเป็นเล่นเฮ้ย ตัวนี้ราคาถูกเลยนะเอ้ยดูดิดึงมาเฉาะ เฮ้ยถามจริงถามจริง เฮ้ย Drillman Drillman ตกกระป๋องวะเนี่ยเฮ้ยทำอย่างนี้จริงดิเทนติกนี่ตัวเติมนะ ในตลาดขายประมาณหมื่นห้าเพชรเองนะ ไม่กี่บาทเองนะเท่าไหร่ใช่ไหม มันไม่ถึงห้าสิบบาทอ่ะเฮ้ยคุณจะเอา skill Drillman มาใส่ให้มันไม่ได้นะ เพื่อเท่กันไปแล้ว เฮ้ย Drillman ตกกระป๋องมันเนี่ย คือแบบว่าใครที่อยากได้ Drillman เนี่ยไม่ต้องเอาแล้ว ultimate อ่ะไอตัวนี้แหละ ดูดิ เฮ้ยประเด็นมันที่พี่เวอร์นี่คือไม่ได้แบบว่ามันเก่งมากนะประเด็นคือแบบมันตัวเติมคุณ ตัวเติมคือแบบโหทำมาดีเลยดูดิ โอเคไปดูวิน ได้อยู่ปาอัปเกรดปุ๊บอ่ะไฟโลมาแล้วตัน อ่า แล้วก็ไม่มี เอ แอล อี นะ อ๋อ เอ แอล อี จะมีตอนแรกๆเนาะ ตอนหลังน่าจะเป็น splash แทนพี่ว่า ปึ๊บเฉาะ หุย พี่ว่ามันมันวางได้เยอะๆไหมอะน้องว่าไงโอ้แต่วางโคตรยากเลย hitbox ดูดิ มันติดหำ มันติด มันติดหาง มันติดหางอ่ะ ก็โอเคนะเอ้ยวางชิดๆได้อยู่เออ hitbox วางวางง่ายอยู่โอเคติดหางติดหางพี่ก็โอ้โห โอเค ได้อยู่นะ ตัวมันก็เก่งเลยแหละเก่งนี่คือยังไม่ buff ดีเจนะ ไปอัปเกรด อุ้ย มันคือแบบท่าดึงคือท่า Drillman เลยเมื่อกี้ท่าไอ้ Drillman ที่พี่เคยเล่นเลยดึงมาแล้วหมุนเนี่ย เวลามันจะขุดมันจะหมุนน่ะมันคือ Drillman ชัดๆเฮ้ยตัวนี้คือเอาไปเล่นแทน Drillman ได้เลยเนี่ย เวอร์จัดเลยเอาไปกิวดึงมาใส่เฉยโอเค มาดูปืนมันนี่ปืนมันไม่ได้ยิงเลยอ่ะปืนมันปืนขวามันทำอะไรอ่ะวงในปะ ก็แค่มันดึงไปเฉาะมันก็โหดแล้วดูอ๋อมันดึงไปแล้วปืนเฮ้ยท่าเหมือนไอ้นี่เลย ultimate ใหม่อ่ะใช่ไหมเนี่ย สับปืนอ่ะสับปืนแล้วก็สุนออกเมื่อกี้ ปึ๊บ ทำเป็นเล่นที่ไหนนะตัวนี้ มันไม่ใช่กีขี้เนี่ยเฮ้ยพี่ว่าใช้ได้เลยไปหาเล่นนะตัวนี้บอกเลยว่าหนุกไม่แพงด้วย ไปหาเล่นเลย โอเคต่อไปเอาตัวอะไรดีตัวอะไรดีเอาพี่จีก่อนเลยไหมไหนๆเล่นตัวเติมแล้วพี่จีก่อนเลยปะ พี่จีปะตัวนี้เห็นแบบคร่าวๆแล้วคือมันเก่งเกินแล้ว ตัวเติม ปะหยุดสคริปต์แป๊บนึงพี่จี พี่จีไปโมเดลไปวางตรงนี้ ปึ๊บเอ้ยพี่ลืมพูดเรื่องการการ stun เลยสามสิบนะครับ โอเคพี่จีมาโห เท่อยู่นะเท่อยู่นะวางหกร้อยอัปเกรดเก้าร้อยแล้วก็เป็นตัว spawn ด้วยนะ spawn อยู่ไหนอ๋อนี่ไง spawn มาแล้วไปดูตัว spawn หน่อย อ๋อนี่นะครับเป็น scientist เนาะ small scientist โอเคเป็นปู่ใช่ไหมบาย อัปเกรดไป อัปเกรดไปเลยวันนี้มาเล่นไม่มาเล่นล้วนๆอยากดูอัปเกรดแบบตันๆ damage ตันอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ไอตัวนี้ สี่หมื่นแปดพัน นี่คือแบบอย่าอย่าลืมนะพี่เล่นแบบ shiny นะ shiny มันจะบวกดา damage ขึ้นห้าสิบเปอร์นะ เห็นปะบวก damage ขึ้นห้าสิบเปอร์ โอเคแล้วก็โหปู่ยิงแรงอยู่นะ ศูนย์จุดสองห้า damage สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยถ้าไม่ shiny จะประมาณ สามหมื่น นะสองตัวนี้ถ้าไม่ shiny damage จะประมาณ สามหมื่น นะครับ โอ้ยแบบ shiny แบบตึงจัดเลย แล้วก็เลือดที่ spawn ออกมาล้านหนึ่งเลยนะ ทุกๆกี่วิ ไม่ได้บอกนี่ในนี้ไม่มีรายละเอียดการ spawn เนาะ ไม่ได้บอกนะครับว่า spawn ทุกๆกี่วินะ แต่พออัพตัน spawn ตัวอะไรอ่ะ ทำไมอัพตันแล้ว spawn ตัวโคตรกึ่มเลยดูดิ เห็นปะดูว่าคออ่ะ ตัวนี้ยังดูเอาร้าน toilet spawn แบบ spawn ยังดูไม่ดีนะพี่ยังคิดว่าตัว spawn เขาอาจจะแบบอัปเดตเข้ามาใหม่นะยังคิดว่าเฮ้ยทำไมมัน spawn ตัวเล็กอ่ะ แบบ spawn มัน bug หรือเปล่าไม่ชัวร์นะ อาจจะแบบสลับ spawn หรือเปล่าเนาะมาดู damage ดูโมเดล พี จี ก็เท่อยู่นะ เท่อยู่นะ จี ห้าจุดศูนย์ นะ damage หลักเป็นหลักได้ไหม อ๋อมันตี target เดียวเนาะ มันมันแรงอยู่นะ สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยครับ shiny อ่ะ วางเยอะๆก็น่าจะเจ๋งนะพี่ก็ไม่ค่อยว้ากับพี่จีเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบไม่ใช่ไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ ก็ให้ดูเอา พี่ขอถ่ายรูปได้ไหมเฮ้ยมุมนี้โคตรโคตรสวยเลยอ่ะ โหพี่จีอยู่หน้าพี่สามเนาะ โอเค ปะไม่เอาพี่จีละพี่ไม่ชอบมัน <laughs> ส่วนตัวโอเค ไปขายนะ แต่ก็สวยนะมันสวยอยู่นะ ดูไหมมันชักชักมือขวาจึกจึกจึกปืนยิง ก็คร่าวๆก็ได้อยู่นะแต่พี่ถามพี่ว่าของตัวนี้ให้เลือกใช่ไหม เอาพี่สามดีกว่าจริง จริงถ้าใครแบบผมมีความใฝ่ฝันอยากได้ดิวแมนตัวนี้แล้วแบบเราอยากอยากได้ได้พี่สามเล่นด้วยเนี่ยโหตัวนี้คือแบบคุ้มจริงคุ้มจริง ปะขาย อ่าต่อไปเป็นนี่นะสไตเดอร์นะสไตเดอร์เป็น shiny เหมือนกัน ตัวนี้ ระยะ ไป ปึ๊บคลิปนี้อาจจะไม่ได้แบบรีวิวละเอียดนะมาเล่นแบบขำๆเลยเปิด ก็เลเซอร์นะ cooldown level หนึ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า โคตรต่ำ โคตรต่ำแล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า ตลอดเวระยะไกล อ่าพี่ลืมดูระยะของพี่สามเลยระยะห้าสิบระยะก็ประมาณนี้นะพี่สามเห็นไหม คือถ้าวางตรงกลางเนี่ยจะคุมหมดวางหน้าอาจจะยิงหลังไม่ถึงวางหลังอาจยิงหน้าไม่ได้โอเคนะ ปะสไตเดอร์ดูโมเดลเออแล้วอย่างหนึ่งนะครับน้องๆเห็นไหมว่าถ้าเป็น shiny พี่ให้ดู shiny ก่อน shiny อ่าพี่วางพี่ไอจีตรงนี้ก่อนโหวางไม่ได้ G G ติดแขน วางให้ครบก่อนโอเคตรงนี้ ถ้าเป็น shiny มันจะมีฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเห็นที่ตัวไหมครับเห็นไหมมันจะไม่เหมือนกับตัวปกตินะมันจะมีวุ้งวิ้งวุ้งวิ้งอ่ะเห็นปะมันจะเป็นแบบนี้คือตัวละครลับ shiny นะ ปะสไตเดอร์อัปเกรดไป อ่าหลังๆเนี่ยที่พี่เอามาเนี่ยตัวต้นเกมได้หมดเลยนะใช้เงินน้อยมากเลย ปะ แล้วก็ทำอะไรได้บ้างครับพี่กอลลี่ นอกจากยิงเลเซอร์ damage เป็นยังไงเอ่ย damage เป็น splash splash คือแบบยิงกระจายไปตัวอื่นใช่ไหม ไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่เลยแล้วพี่สามนี่รู้สึกว่าเหมือนจะเป็น slow แค่ target เดียวด้วยปะ ใช่ปะอัปเกรดไปก่อนปะ ยิงไป ปึ๊บโอ้โหเลเซอร์วุ่นวายเลย <laughs> ดูดูไอจีมันยิงตัวที่พี่สามดึงไปดู โอ้โห <laughs> ดึงดึงไปคีบอะไอแขนเราไปคีบได้อะ โคตรเจ๋งเลย โอ้ พี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่อ่ะคือไม่ได้ว้าวคือ ความเก่งนะอันนี้ที่ไม่ได้ว้าวคือความเก่งแต่ความแบบความเล่นฮาฮามันๆอ่ะที่แบบว่าไอตัวพี่สามใช้ได้เลย โอ้แล้วก็สไตเดอร์ผมโดนตันรั่วเลย เฮ้ยโอเคเอาเก็บไปแต่ระยะโคตรไกลนะ พี่ว่ามันเป็นกอลลี่ที่กึ่มๆเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเก้าพันห้าไปหมื่นสองไปหมื่นห้าไปโอ้ยอัพแพงอยู่นะโอเคมีเลเซอร์สองแขนความตัน เฮ้ยแล้วก็มีเฮ้ยมีประทัดยักษ์ด้วยนี่ยิงเข้าไปทอร์นาโด ดูดิวงเป็นไงอ๋อวงวงอันนี้คือวงวงวงนี้คือวงกระสุนใช่ไหมวงประทัดยักษ์เรา โอเคอัปเกรดตันแล้วเจ๋งอยู่นะไหนมาดูดิ damage มันเป็นไงยิงกระสุนพี่ว่าไอ้ที่ splash เนี่ยคือกระสุนก็ว่าอยู่ตอนแรกเลเซอร์มัน splash ยังไงวะ อ๋อคือกระสุน splash เนาะ นี่เห็นปะปึ๊บกระจายแต่ก็ไม่แรงนะให้ดูให้ดูตัวตัวตัวข้างหลังโดนเนี่ย กระสุนกระจายประมาณอยู่ที่สามหมื่นปะ เดาๆนะสามสี่หมื่นประมาณนี้ปะ ก็ไม่ได้กระจายไกลด้วยนะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูตัวนี้โดนไหม เห็นป่ะตัวที่สามโดนน้อยมากเลย คือแบบไม่ได้กระจายแบบเวอร์นะไม่ได้ splash เวอร์แล้วก็เป็น target เดียวอันนี้คือยังใช้นี่ยังยังเล่นแบบใช้นี่หมดเลยนะคือแบบพี่ยังรู้สึกว่า damage ไม่ถึงเลยอ่ะเดี๋ยวอัพตัวนี้ให้ตันอีกตัวนึง ลองดูซิว่าใช้นี่สามตัวแบบตันๆอ่ะ มันจะเป็นไงอ๋อเดี๋ยวพี่อัปเกรดไอ้นี่ follow ตัว first ก่อน มา มาดูดีว่าจะเป็นยังไง น้องว่าไงมั่งพี่รู้สึกว่าสไตเดอร์กับอ่า G เนี่ยเฉยๆมีพี่สามเนี่ยที่รู้สึกว่า ค่อนข้างเก่งเลยเก่งเลยอ่ะไอ skill ดึงนี่แหละเก่งเลยนี่อยากจะดูบอสเนี่ย บอส wave ห้าสิบอ่ะได้ไหมไปดูบอส wave ห้าสิบกันไหมว่ามันดึงดึงพวกบอสได้ไหม แบบ ใช้ได้นะ คือมันโอเคอ่ะพี่ว่าโอเคเลย พี่สามเนี่ยใช้ได้ แต่ตัวอื่นคือแบบไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะพี่ว่า damage มันเป็น target เดียวอ่ะ G ก็ target เดียว อ่านี่ก็ splash ก็จริงแต่ splash จากไอ เนี่ยอ่าอะไรนะบั้งไฟอ่ะบั้งไฟพญานาคอ่ะพี่ว่ามันไม่ค่อย ไม่ค่อยว้าวอ่ะ ไม่ค่อยว้าวเรื่อง damage เลย คือถ้าสองตัวเนี้ย สามตัวเนี้ยถ้าให้เลือกอ่ะ ไปซื้อในตลาดตอนนี้ใช่ไหมหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าเพชรเนี่ยพี่ยังคิดว่า พี่สามร่างจักรนอตน่าจะสนใจที่สุดแล้วใน patch นี้นะครับ เห็นไหมว่ามัน target เดียวแล้ว patch เนี้ย target เดียวไม่ได้กินพี่บอกเลยไม่ได้กินจริงเล่นไม่ได้ถ้าในเอเลนนะไม่ได้กินเลยดูดิยิงตัวหน้าเห็นไหมตัวหลังก็เดินมาเรื่อยอ่ะมันต้องมี เอ โอ อี เหมือนมีอะไรเยอะกว่านี้นะ ยังแบบว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็แบบพูดตามตรงเนาะ ก็คืออวยพี่สามในแผ่นนี้แผ่นนี้อวยพี่สามล้วนๆเลย ก็มาเล่นให้ดูว่าเข้าประมาณนี้กว่าพี่คิดว่ามันน่าจะดึงบอสได้นะพี่ว่า โอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้ดีกว่า ขี้เกียจเล่นหนึ่ง wave ห้าสิบแล้วใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะแล้วบอกเลยนะว่าเดี๋ยวมีแจกพี่สามด้วย ไปติดตามหน้าเฟซพี่เลยเฟซจะอยู่ใต้ใต้ลิงก์คลิปนะครับว่าจะมีแจกพี่สามนะแจกกี่ตัวทำยังไงพรุ่งนี้ไปดูนะครับหลังจากลงคลิปนะโอเคคลิปนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย